คนที่เห็นต่างจะต้องถูกไล่ล่าถูกไล่จับถูกไล่ฆ่าด้วยเหรอไอ้ชาติชั่ว ที่ไม่ดีแต่ถามว่าไอ้คนกลุ่มหนึ่งเนี่ย มึงที่มึงแอบอ้างว่ามึงจงรักภักดีและปกป้องสถาบัน เพราะกฎหมายในประเทศนี้มันเอื้อให้คนเหล่านี้เหรอ มันถึงได้ต้องมีซากศพเหล่านี้คงคงจะเห็นภาพนะคะ ไอ้คนที่มันบอกว่าจงรักภักดีและปกป้องสถาบันเนี่ยมีพฤติกรรมถอยสะทุนขนาดไหน อยากถามคนในสังคมเหมือนกันว่าคุณว่ามันเลวร้ายไหมอ่ะ และคนเหล่านี้ทำไมต้องถูกฆ่าตายขนาดนี้ ไอ้คนที่แม่งสั่งฆ่าหรือมีส่วนในการ
สิทธิมนุษยชน เพราะประเทศไทยไม่มีสันติภาพ ไม่มีความเป็นผู้เขียน ทุกวันนี้กฎหมายเผด็จการยังอยู่เต็ม ยังไม่ได้รื้อถอน หรือยกเลิก การค้าขาย ทำงาน ผู้ใช้แรงงาน ต่างๆ ก็ไม่มีความปลอดภัยในอาชีพ นายทุนต่างด้าว นี่คือประเทศไทย ที่ถูกเผด็จการครอบงำทั้งกฎหมาย กฎหมายก็ยัง มีอำนาจ ที่เผด็จการ ใช้งาน เอามา ทั้งดุน โจรมันเขียน เพื่อโจร เพราะฉะนั้นประชาชนผู้บริสุทธิ์อย่างพวกเรา ทั่วประเทศ รัฐธรรมนูญหัวปูนใช่ไหม
ผม คิดว่าคนที่ไปอุ้มฆ่าผู้ลี้ภัยต้องไม่เที่ยวโหดอำมหิตมาก นะและคนที่จะทำได้ ในรัฐไม่ต้องกลัวเกรงกลัวกฎหมายใดๆผมก็คิดเอาเองว่าก็น่าจะมีผู้มีอำนาจอยู่เบื้องหลังให้เหยียบหัว ขังให้กลัวกดให้ไหวไอ้สามหี เทวดาที่ไหน ไม่เห็นมี เห็นก็แต่ตัวอัปรีที่ไหว้กัน อยากจะขังขังไปใครจะว่า อยากจะฆ่าฆ่าไป ใครจะหวั่น จะหลังเลือดรินน้ำตาสัก หากสิ่งนั้นควรค่าจะยอมพลี เพื่อให้คนเท่ากันจะฝันใฝ่ เพื่อให้ไทยเป็นไทยในทุกที่ เพื่อตามหาชีวิตสิทธิเสรี รอวันที่จะย่ำฟ้า ฝ่าตีน ก็ฝากไว้แค่นั้นนะ
เพื่อนๆครับอาหารเครื่องดื่มครับอยู่ตรงนี้ครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ